สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี สุคนเด้อครับผม เอามือนี้วันนี้ <laughs> มือนี้ มาดูลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะวันจันทร์ก็สำหรับ งวดที่ผ่านมา เอ่อ ตัวเด่น ตัวเด่นผมไม่เข้าอ่ะ โอ้ยไหนอะของเรา เออนี่ไงตัวเด่น ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตัวเด่นคือตัวเน้นเออใช่ตัวเน้นผมไม่เข้านะแต่ตัวเด่นก็คือมา สูตรนี้มาเหมือนเดิมเอ้ยไม่น่าเอาสองมาเลยนะสามสี่นี่สองสูตรนี่ก็เข้าแล้วนะ สี่ห้าหก วันศุกร์ที่ผ่านมา ออกอะไรนะนี่ไงสามแปดห้าสามหนึ่งเก้า โอ้ก็ จับเกือบถูกสามตัวโต๊ดเนาะ ที่ใกล้เคียงก็มีเก้าสามหก ถ้าเป็นเก้าสามห้าเราก็ปังเลยแต่ในตารางเราคือ มาดูในตารางกันก่อน ในตาราง นี่ เข้าอะไรเนี่ยสองตัวเก้าเอ้ยสามห้าห้าสาม ห้าสามมีเก้าแต่ไม่มี ไม่มีหนึ่ง ตัวเน้นผมเลขหก หกไม่มานะต้องขออภัยในงวดที่ผ่านมา แต่ว่าชุดสองตัว ก็คือเข้าห้าสามตัวกลับนี่ไง สามห้าห้าสามเนาะเข้าตัวนี้ ตัวเด็ดมาที่เลขห้านี่ตัวนี้ มาดูงวดนี้กันใหม่ สูตรนี้รู้สึกว่าจะเดินมาสองงวด ตรงๆเอาแค่ตัวเลขแค่สองตัวแล้วนะ ไม่รู้ว่างวดนี้ผมว่าน่าจะเดินต่อตัวเลขมันสวยเนาะอ่ะ ก็จับแบบแป๊บหนึ่งขอจัดมุมนิดนึงโอเคเนาะ อ่ะ อ่า จับสูตรนี้มาให้ดูกัน สูตรเก่าเหมือนเดิมนะงวดที่ผ่านมาออกอะไรนะสามแปดใช่ไหม สามแปด ห้าสาม หนึ่งเก้า งวดที่ ผ่านมา ผมบอกแล้วว่าตัวเลขไม่เกินห้าตัว ก็ไม่เกินห้าตัวจริงๆมันชอบเอา นี่หลักนี้ ก็คือหลักแสน กับ หลักพันหรือหลักร้อยเนี่ยมา มาอะไร มา เออเป็นเลขตัวเดียวกันเออเป็นเลขตัวเดียวกันงวดที่ผ่านมาก็หลักแสนแล้วก็หลักร้อยเนาะก็คือเลขสามตัวเลขก็ ห้าตัวไม่เกินนี้ อ่ะก็วิเคราะห์ถูกกันไป แป๊บหนึ่งขอไฮไลท์นิดนึงนะ ลาววันจันทร์ที่สิบหก สูตรเก่า ที่ยังเดินดี อ่าวันนี้ อย่าไปทิ้งสูตรเก่า <laughs> นี่ สูตรดั้งเดิม ได้ตัวเลขตัวเด่นสามตัวนะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สอง สาม สี่ เด่นสามตัว สอง อันนี้คือตัวเด่นนะสอง สาม สี่ อ่า งวดที่ผ่านมามาแค่เลขห้าตัวเดียวก่อนหน้านั้นมาสองตัว มาสองตัวสองงวด ก็มาประกบกับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เลข สาม เราจะเอาแค่สองตัวดีไหมงวดที่ผ่านมาผมไป ลดแต้มหนึ่งเลขสองไม่มา ไม่แน่ อ่ะ ร้อยสิบหน่วยบวกกันแล้วก็บวกด้วย สามคงที่เลขสามคงที่นะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้เลข หก กับเจ็ด แค่สองตัว จะลดแต้มลงดีไหมลดลงมาแล้วห้าเพิ่มเป็นตัวเลขห้าตัวเอ้ยสามตัว <laughs> ถ้าไม่ลดล่ะ วันจันทร์คิดว่าห้าจะมาไหมผม ไม่มองห้า อีกแล้ว <laughs> ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะ ผมว่านะคือ มองดูมาหลายงวดแล้วล่ะ เอ่อถ้าเลขหนึ่งมา ถ้าเลขหนึ่งมา ในบรรดาสี่ตัวนี้ หลักไหนก็แล้วแต่เนาะ หลักพันร้อยสิบหน่วยก็แล้วแต่ มันจะมีตัวเลขตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะที่ผมมองดูแล้วมันมา เกือบทุกงวดเลยก็คือเลข ตัวไหนดี <laughs> ให้เดาให้เดา <laughs> เฉลยข้อสอบนะครับเฉลยข้อสอบตัวเลขที่มอง ดูคือมันมาเกือบทุกงวดก็คือเลข นี่ครับ เลขสี่ คือบอพี่น้องเอ้ยพี่คือบอเลขสี่ตัวเดียว เลขสี่ ก่อนหน้านั้นจำไม่ได้ว่า มัน เออออกอะไร งวดไหนเนาะ ไหน ดูง่ายๆงวดล่าสุดเอองวดล่าสุดออก งวดก่อนหน้านั้นที่มันออก สี่สามห้าแปด หนึ่งหกตัวเลขก็คล้ายๆอย่างนี้เนาะ สี่สามห้าแปดหนึ่งหกเออหนึ่งหก ตัวเลขถัดมาที่มาก็คือสามหนึ่งหกสามเจ็ดสี่เลขสี่มาที่หลักหน่วยบนอ่า ผมลองสังเกตดูก่อนหน้านั้นไปอีกเอ่อถัดลงไปอีกเนาะ ก็จะมีเลขสี่ มา เกือบทุกงวดจริงๆนะถ้าหนึ่งมา ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆเนาะ <laughs> ที่แอดนำมาฝาก อ้าว มาลงในเลขในในล็อกตารางเราดีกว่า ตารางพารวยมีอีอย่างเนี้ย ตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้ยสอง สาม สี่เด้อ สองสามสี่เลขหก แล้ว กะเลข เจ็ด สองสามสี่หกเจ็ด ห้าจะมาไหม ห้ามันเออไอตัวที่น่ากลัวก็คือห้านี่แหละห้านี่แหละ จะมาหรือเปล่า <laughs> อ่ะผมลงแค่ห้าตัวไว้ก่อนเนาะ เผื่อยังไงเดี๋ยวค่อยเพิ่มก็ได้มั้ง <laughs> ถ้าเอาตามสูตรเดิมซึ่งว่าที่ผ่านมามันมาที่สองตัวสองงวดแล้วนะตัวนี้สองงวดแล้วนะแต่ว่า งวดก่อนงวดล่าก่อนล่าสุดอ่ะถ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่ง มันจะกลายเป็นเข้าบนล่างเลยแต่ว่างวดที่ผ่านมาเข้าแค่เลขสามตัวเดียวไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลด วันนี้ผมว่าจะไม่ลองไม่เพิ่มนะโอ้ไม่ลดเนาะไม่ลด ไม่ลดเป็นห้าหกเจ็ดอ่ะจะเอาแค่หกเจ็ดจะเข้าไหม <laughs> ดูจากสูตรอื่นแล้วมันโอ้เลขมันสวยอ่ะสองตัวนี้อ่ะ น่าจะเอาอยู่อ่ะ ถ้าไม่อยู่ก็ต้องแบบอืม ไม่อยู่ก็ต้องอยู่นะ เอามาจับเลยเอาหลักไหนดีปะ มันจะมาแบบไหนดี เด่นสองสามสี่ชุดสองตัวก็จะมี หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่ หกชุดคิดว่าอยู่ไหม <laughs> น่าจะเนาะ เอามาดูชุดสามตัวที่คิดว่าจะมานะ ชุดสามตัวงวดที่ผ่านมาจับพลาดแค่ตัวเดียวถ้างั้นก็น่าจะเข้าโต๊ด เอ่อชุดสามตัวผมขอจับให้แบบนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวนะ มองจากนี่แล้ว เลขพี่น้องมีสิทธิ์มาไหมมี อ่ะ ก็จะมี สี่ เจ็ด สามนะเลขสี่มีติดมา ก็ อะไร หกสามเจ็ดสี่ เจ็ดหกสาม แล้วก็ เก้าเจ็ดสามอ่ะให้สามชุด สี่เจ็ดสามเจ็ดหกสามเก้าเจ็ดสาม ทั้งที่เด่นสี่ทำไมสามตัวเราไม่มีสี่ <laughs> ก็มีแค่ตัวเดียวชุดนี้สี่ ยังมองว่าสามกับสี่มีสิทธิ์มาคู่อ่ะมีสิทธิ์มาคู่ อาจจะเอาเลขสี่ไปไว้ที่ล่าง สามมาไว้ที่บนอะไรประมาณนี้ผมลองวิเคราะห์ไปประมาณนี้เองนะ เอ่อสำหรับตัวเน้นตัวเน้น ตัวเน้นชุดสองตัวผมชอบ หกสาม หกสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่เนาะเจ็ดสี่ก็มาบ่อยแล้วนะไม่แน่นะก็อาจจะมาอีกนะเจ็ดสามเราไม่เห็นนานแล้วยังเนาะ เจ็ดสามนะ เจ็ดสี่มาบ่อย นี่คือชุด เอ่อ สองตัวเนาะ อืม ผมขอแถมชุดนี้อีกชุดหนึ่งเนาะ จะมาแบบนี้หรือเปล่าเนาะ ก็คือชุด ซึ่งมันชอบโผล่มาจริงๆนะไอ้ตัวเนี้ย ผมแถมให้อีกชุดหนึ่งก็คือ ชุดกันนะ จากหกชุดนี้ ผมแถมอีกชุดหนึ่งก็คือ ชุด เอ่อ เดี๋ยวนะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า อาจจะเป็นตัวนี้ อาจจะมาล่างหรือเปล่าใช่ไหม ก็คือชุด เก้าเจ็ด เออ ถ้าไม่มาก็ดีไป แต่ถ้ามาก็อาจจะเป็นเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหกสาม ผมมองนะ ตัวเลขที่จะมานะ เก้าเจ็ดหกสาม หรือไม่ก็เก้าสี่เจ็ดสาม อืม อ่ะ ผมแถมเก้าอีกตัวหนึ่ง ตัวกันนะ ตัวกัน ก็ดูจากสูตร ดูจากสูตรอื่นแล้ว มันจะมีตัวเลขที่ผมคิดว่าน่าจะมีมาอีกตัวหนึ่งก็คือเลขเก้าอ่ะ ผมขอเพิ่มเลขเก้าในเลข ในชุดตารางนะ ก็เป็นหกตัวเนาะ ตัวนี้ จากห้าตัวนี้ผมขอเพิ่มเลขเก้าไว้ตรงนี้ นี่ อืม เก้ามาอาจจะเป็นเก้าเจ็ดตัวเดียวเนาะ ที่ชอบเนาะ ที่คิดว่าน่าจะมา อ่ะ ตัวเลขไม่เยอะเนาะ หกสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะ ก็คือเลขเก้านี่แหละ ตัวแปรสำคัญ เพราะว่าสูตร สูตรนี้ที่ที่งวดที่ผ่านมามันได้หนึ่งกับสองอ่ะ หนึ่งกับสอง ผมไปมองไว้ที่เลขสอง แต่มันมาที่เลขหนึ่งอ่ะ ก็คือร้อยสิบหน่วย สาม หนึ่ง เก้า แป๊บนึงขอเปลี่ยนปากกา คลิปนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงแล้วก็ผมลงสูตรด้วยเนาะ มันก็เลยจะใช้เวลานิดนึง ถ้าสรุปให้เลยก็สั้นนิดเดียวเองนะ <laughs> สรุปนาทีเดียวก็ได้นะเนี่ย แต่ว่า ก็เอาสูตรมาให้ดูด้วยนะ ก็อาจจะยาว ทนดูนิดนึง อ่า สาม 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 เป็นเก้า มันได้ที่เลข เก้ากับ ศูนย์ ผมไม่มองศูนย์ <laughs> คือตัวเลขที่จะมาผมคิดว่าอาจจะเป็นเลขเก้าไง สูตรนี้มันได้เก้า โอ้ ให้ดูสามสูตรเนาะ ก็มันไม่ชนกับ สูตรก่อนหน้านี้เนาะ สอง สาม สี่ แล้วก็หก เจ็ด ใช่ไหม ไม่ชนเนาะ สอง สาม สี่ อันนี้หก เจ็ด นี่ได้เก้าตัวเดียว เอ้ย เก้ากับศูนย์ ไม่ใช่เก้าตัวเดียวสิ ผมมองที่เลขเก้ามากกว่า ก็เลย มาให้ดูตรงนี้ว่าเป็นอาจจะเป็นเก้าเจ็ด มันชอบ ชอบอะไรชอบโผล่มา เก้าเจ็ดอ่ะเออเป็นเลขยอดฮิตมากเลยอ่ะ ออกแล้วออกอีกเก้าเจ็ดกับอะไรเจ็ดสี่นะช่วงนี้มาบ่อยเนาะเจ็ดสี่ เก้าเจ็ด เป็นเลขที่ต้องระวังเพราะว่าปกติมันจะชนกับสูตรอื่นนะสูตรนี้แต่มันไม่ชนมันได้เก้าตัวเดียวเออเก้ากับศูนย์นะ ก็ไม่รู้จะจับยังไงดีเก้าสี่เก้าห้าอะไรเงี้ยอ่ะแต่ผมชอบเก้าเจ็ดมากกว่าเนาะ ก็ผมยึดสูตรนี้นะเป็นหลักสูตรที่เดินดี มาตลอดอืมวันนี้ผมให้แค่สองตัวตัวนี้สูตรนี้เอาแค่สองตัวเนาะ อืมก็ขอให้ปังขอให้เฮงก็แล้วกัน วันนี้ขอไม่เน้นตัวเดียวได้ไหม <laughs> ขอไม่เน้นได้ไหมชุด เน้นงวดที่ผ่านมา พลาดอ่ะพลาดอย่างแรงหกไม่มีเลยหกหายไปไหนก็ไม่รู้ ตอนแรกกะว่าจะเอาหกกับสามแต่ไม่เอาดีกว่างวดที่ผ่านมา <laughs> อ่ะงวดนี้ผมให้ชุดเด่น ชุดเด่นสองตัวนะที่คิด ว่าเด่นสุดแล้วเนาะก็อาจจะจะเป็นตัวเนี้ย เด่นสามกับสี่นะ ผมว่านะสามกับสี่น่าจะมีมานะ เด่นสองสามสี่ สองสามสี่ผมขอเน้นไปที่ เลขสาม ลาวงวดนี้ผมลงแค่คลิปเดียวนะ ไม่เอาโค้งสุดท้ายแล้วนะโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาไปสรุปตัวเน้นไม่เข้านะ ก็ จะทำให้ค่อยเขวไป กับเปล่าเนาะสามสี่สองตัวเนาะที่เด่นนะ ถ้าใครจะชอบสายวิ่งสายลูดนะผมว่านะสามกับสี่ สามกับสี่จะต้องมีมา ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ก็คือถ้าหนึ่งมาเลขสี่เลขสี่น่าจะมีมาแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หลักไหน อ้าวเลขสี่คิดว่าน่าจะมีติด น่าจะมีติด อาจจะไปเป็นหลักแสนด้วยมันต้องตัวเลขงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะผมว่าไม่ ไม่เกินห้าตัวเหมือนเดิมเพราะว่าดูจาก ดูจากสูตรแล้วตัวเลขไม่น่าจะเกิน ห้าตัวเหมือนเดิม อาจ สามกับสี่ สามกับสี่อาจจะมีซ้ำตัวหนึ่ง เออถ้ามาพี่น้องเลยสามกับสี่ก็ ปังแน่ๆผมว่าผมจับถูกอ่ะงวดนี้ โอเค คลิปนี้ฝากไว้ให้พิจารณา ขอให้ปังนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ขอบคุณครับ